cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino RGB LED Module 3 สีกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโมดูลหลอดไฟ LED RGB นะฮะซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดสีของเขาได้เลยนะฮะก็จะมีสีหลักก็จะเป็น RGB ก็จะเป็นสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะแต่ว่าเราสามารถเอามาผสมสีเขาได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะใช้งานง่ายเพราะไม่ต้องใช้ไลบรารีเราสามารถกำหนดสีให้เขาได้เลยนะว่าเราอยากได้สีไหนเราชอบแล้วเราก็สามารถผสมสีเขาได้การเชื่อมต่อก็ไม่ยากครับจะมีแค่สาย ground ลงที่ช่อง ground และที่เหลือจะเป็นสายสีทั้งหมดเนาะสายสีเราก็ใช้เป็นสัญญาณดิจิตอลในการควบคุมเอานะครับก็ลงตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเข้าไปในลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน Arduino RGB LED Module 3 สีต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทันผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับการเชื่อมต่อไม่ยากนะครับอย่างที่บอกไปมีแค่4เส้นเนาะ ground นะ GND ลง ground เหมือนกันแล้วก็ที่เหลือจะเป็นสายสัญญาณควบคุมเป็นสัญญาณดิจิตอลในการควบคุมเขานะก็ลงตามนี้ได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานท่านไหนที่ต้องการที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานเนาะก็แล้วแต่ผู้ใช้งานนะสามารถกำหนดขาได้อิสระแต่ว่าอย่าลืมว่าต้องแก้ในโค้ดด้วยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแก้อีกทีหนึ่งเนาะซึ่งแก้ไม่ยากนะครับต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่1ตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดจากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งานในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 นะครับก็จะเลือกเป็น Arduino UNO จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกันจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ และจะเห็นได้ว่าในขณะนี้ตัวหลอดไฟ LED RGB ของเราก็จะติด ขึ้นมานะ โดยสีจะปรากฏขึ้นมาตามคำสั่งที่ได้กำหนดเอาไว้ในโค้ดนั่นเอง จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของโค้ดอย่างที่บอกไปนะครับว่าโค้ดตัวนี้เป็นโค้ดที่ใช้งานง่ายและสามารถแก้ไขได้ง่ายเนื่องจากว่าเขาไม่ต้องใช้ library เนาะในการกำหนดนะฮะเราแค่กำหนดขาของเขาด้านบนตรงนี้ นะอันนี้นะฮะ red pin ก็คือจะเป็นสายของตัว LED สีแดง นะ green pin ก็เป็นสายสีเขียว แล้วก็ตัว blue pin ตัวนี้ก็จะเป็นสายควบคุมตัวหลอดไฟสีน้ำเงินนะฮะถ้าเราไปใช้เป็นโค้ดอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขขา pin ตรงนี้ได้ สมมติว่าใช้เป็น 2 3 4 เนาะเราก็เรียงเป็น 2 3 4 ลงไปแบบนี้ปุ๊บแล้วยังไงต่อเราก็มาแก้ส่วนด้านล่างฮะให้ตัวเลขมันเหมือนกันนะ ถ้าตรงนี้เลข 9 เราแก้เป็น 2 ตรงนี้ก็ใส่เป็นเลข 2 แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการควบคุมสีเนาะการควบคุมสีของหลอดไฟตัวนี้จะทำได้ 2 แบบ แบบแรกคือการใช้สัญญาณอนาล็อกควบคุมจะเป็นการไล่โทนสีนะเป็นการ fade สีนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างสีให้ดูโฟกัสที่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้ น่าจะได้แล้วแหละประมาณอีก สีหนึ่งสีนี้แล้วก็จบปึ๊บ มาละ เห็นไหมอันนี้เป็นการเล่น fade สีนะครับ เขาจะ fade สียังไง จะ fade สีตั้งแต่ค่าที่สูงที่สุด นะไล่ลงไปหาค่าที่ต่ำที่สุดของแต่ละสีนั้นๆ อย่างในที่นี้ผมกำหนดไว้เป็นสีแดง เดี๋ยวรอเขาเล่นอีกรอบนะ มันจะเป็นสีแดงหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ เป็นสีที่ต่ำที่สุดสินะต่ำที่สุดนะต่ำที่สุดจนมาถึงสูงที่สุดนะครับ มันจะเป็นการ reverse เนาะว่าเราตั้งค่าตรงนี้ไว้แล้ว อันนี้เป็นค่าสูงสุดของสีนั้นๆนะครับ อันนี้อันแรกจะเป็น สีที่เป็นโทนตรงกันข้ามของสีหลักนั้นๆ สีที่เป็นโทนตรงกันข้ามของสีแดง นะจะเป็นสีฟ้าคราม สี cyan ในภาษาอังกฤษนะ CYAN นะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สีเหลืองมาไปสีขาวก่อน โอเคมาแล้ว ปึ๊บมันจะเป็นสี cyan นะฮะสีออกฟ้าครามประมาณนี้ตอนนี้เขาจะไล่ไปถึงโทนสีแดงปึ๊บเขาก็ไล่ไปปึ๊บก่อนที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นยังไงก่อนที่จะเปลี่ยนกลับมาคือไล่จากโทนสีแดงกลับไปเป็น cyan อีกหนึ่งครั้งมันจะเป็นการ reverse ในส่วนสีแดงเนาะต่อมาในส่วนสีเขียวนะทีนี้ก็โค้ดด้านบนก็จะเหมือนกัน เราจะแค่กำหนด ให้ตัวเลขของ สายสีเขียวมันมากกว่าสีอื่นๆนะเห็นว่าในที่นี้สายสีแดงจากเดิมที่มันเป็น 255 เรากำหนดให้ตรงนี้กลายเป็น0ไปเลย เราจะมาใช้งานเพียงแค่ตรงสายสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการไล่โทนสีของในส่วนของสีเขียวนั่นเองนะไล่จากสีม่วงไปเป็นสีเขียวแล้วก็ไล่ลงกลับไปเป็นสีม่วงแบบนี้ต่อไปก็เป็นสีน้ำเงินไปสีเหลืองอะไรแบบนี้นะครับนี่เป็นในส่วนของสีน้ำเงินนั่นเองเนาะต่อมาอีกหนึ่งแบบนะฮะก็คือจะเป็นการใช้สัญญาณดิจิตอลในการควบคุม แต่ว่าในการใช้สัญญาณดิจิตอลเป็นการควบคุมเนี่ยเราไม่สามารถให้เขาเล่นเฟสสีแบบนี้ได้ มันจะเป็นการดันสีนั้นๆให้ขึ้นไปจุดสูงสุดของสีนั้นๆเลยแบบนี้ เห็นไหม อันนี้ไม่มีการเล่นเฟสสีนะแต่ว่าจะเป็นการดันสีขึ้นไปให้สุดของแต่ละฝั่งเลย นะอย่างในที่นี้ก็จะเป็นสีแดง สีเขียว สีม่วงอันนี้ก็จะมาผสมสีละ อันนี้เป็นการผสมสีระหว่างสีเขียวกับสีน้ำเงินนะผลที่ได้ออกมามันจะกลายเป็นสีฟ้า ฟ้าไซอันแบบนี้ ถ้าอยากได้สีม่วงก็ผสมสีแดงกับสีน้ำเงิน แล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองก็เป็น สีแดงกับสีเขียวนะครับ นี่ของสีเหลืองเนาะแล้วเป็นสีขาวอ่ะสีขาวคือจะเป็นการใช้งานหลอดไฟทุกดวงพร้อมกัน เมื่อสีทุกสีมาผสมกัน หมายถึงในกรณีนี้นะ หมายถึงในกรณีสีดิจิตอลเนี่ยฮะ ถ้าเป็นสีปกติถ้าทุกสีมาผสมกัน มันจะได้เป็นสีดำเนาะแต่ถ้าเป็น ทางสีดิจิตอลเป็นเรื่องของแสงเนี่ย ถ้าสีแสงมันเยอะมันจะกลายเป็นสีขาวนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ